指揮官、動いたら負けちゃうゲームでもやってるんですか？
โอเคครับก็สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้พบกับ Eak Non Len กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้พบกับเกม Nikke of Victory นั่นเองนะครับนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ นะครับนั่นคือการสุ่มกาชาอีกแล้วนั่นเองครับผมกับน้องแจ็คเกอร์นะครับนะกับ10ตัวฟรีครับผมแต่ถ้าสุ่มทีเดียวก็มันอาจจะไม่ลุ้นใช่ไหมว่าจะสุ่มแบบทีละตัวนะจะอาจจะแบบ จะได้ไม่มากครับผมแต่ว่าก็คือ ก็ตามที่ไปนะครับนะ10%ครับผมนะ2%ก็ได้น้องแจ็คเกิลครับผมนะตามนี้นะ ตัวที่ผมอยากได้คือตอนเนี้ยก็จะมีสกาเลตนะสกาเลตแล้วก็ นะสกาเลตสโนไวท์นะครับผมนะแจ็คเกอร์ครับผมประมาณนี้นะเพราะว่า ยังไม่มีนะฮะ <laughs> ครับผม ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะสุ่มตั๋วเนี่ยน้องแจ็คเกอร์เนี่ยก็ ขอ สุ่มตั๋ว ฟรีสักหนึ่งตั๋วก่อนนะครับอันนี้ต้องบอกว่าไอ้ตั๋วลุงเนี่ยก็คือมันสามารถใช้ได้กับตู้เก่าได้นะครับผมแต่เราไม่สุ่ม เราสุ่มตัวนี้ก่อนนะครับผม มา ว่าไม่ได้หรอก อะไรมันจะได้พวกขนาดนั้นใช่ป่ะ นะครับเหมือนเดิมครับผมก็คือจะสุ่มทีละตั๋วนะครับผมไม่มาแน่นอน ไม่เปิดโอเค ดาวเดเทท่าผมกับ
量産型だけど頑張るね。
น้องไอดอลครับผมโอเค นะ อ่ะ นะครับ สุ่ม10ตั๋วมันจะอันนั้นเกินไป นะครับ ขอสุ่มทีละตั๋วแล้วกันอันนี้ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าผมจะเก็บเพชรไปเรื่อยนะครับผมโอเคมาตัวที่หนึ่งครับผม นะครับจะสุ่มทีละตั๋วนะผมว่าผมไม่ค่อย เล่นเท่าไหร่นะครับผม อ่ะนะครับผมมาดูกันสีฟ้าผมมาสีฟ้าครับผม ไม่มีอะไรนะครับผมเป็นของเทรท่ากับของไอดอลเอน้องซันนั่นเองครับผมโอเคครับตัวที่หนึ่งครับผมเรียบร้อยผมได้ตัวทองมาหนึ่งตัวครับผมหลังจากที่ได้น้องวอร์เดียไปแล้วนะผม200ตัวทองไปฟรีๆเลยนะฮะโอเคผม
よろしく頼む。
หนึ่งตัวผม มา ตัวที่สองเป็นน้องอะไรนะฮะ มาเลยครับผมโอเคมาลุ้นครับผมเป็นสีม่วงครับผมแล้วก็จะมาตบปุ๊บไม่ยังแล้วก็จะมีตาไหมไม่มีครับผมก็คงต้องเป็นน้อง นะครับประจากเทรท่ากับน้องไมก้านะครับผมยินดีด้วยที่เข้ามานะผมมีหลายตัวมองไมก้าเนี่ย
おじさん、ベロータはここにいますか？
นะครับ ต่อมาผม มาตัวที่สามผมมาเป็นน้องใครเอ่ย เป็นน้องพีไปแล้วนะ โอเคมีลุ้นไหมก็ต้องมาเป็นสีอะไรครับผมสีฟ้าไปครับไม่มีอะไรมาปึ๊บปึ๊บไม่มีครับผมก็เป็นจากเทรท่าก็เป็นน้องฟลาเวอร์นะครับโอเค
会えて嬉しいわ。よろしくね。
มานะครับ อ่ะมาตัวที่4นะฮะ นะครับขึ้นไปอีก มันต้องมาแล้วคราวนี้ ต้องทองกันละต้องทองกันละทองไม่ทองสีม่วงครับสีม่วงแล้วก็ปึ๊บปึ๊บไปหนึ่งปึ๊บแล้วก็เปิดมาแล้วปั๊บไม่มีอะไรเลยครับผมแล้วก็เป็นใหญ่ของพิซซี่ครับผมก็เป็นน้องเนยนะครับผมน้องแอนนะฮะ
今日は。
นะครับ นะรู้สึกว่าแจ็คเกิลเนี่ยน่าจะว่าแบบว่าหลังจากไอ้ตู้ที่ผ่านไปเนี่ยน่าจะมีแบบเป็นตู้ธรรมดาครับอันนี้ผมก็ไม่ซีเท่าไหร่นะก็ถือว่าแบบสุ่มแบบเฮฮาเฮฮาป่ะเพื่อนอันนี้ไม่เฮ นะไม่เฮฮาเลยฮะ มาเป็นฮึบบิ๊กสลิดเป็นน้องอะไรน้อง
よろしくお願いいたします。
เอสนะครับผมซีโร่เอสน้องเอสนะฮะเอ็กซ์นะ โอเค มานะต้องมาแล้วล่ะ นะ ต้องมาละสีทองอะไรอย่างงี้รู้ได้ไงวะ <laughs> แล้วก็มาเป็นสีอะไรครับผมสีม่วงครับผมแล้วก็มาปุ๊บสีม่วงก็เปิดมาปุ๊บมีตาไหมไม่มีก็ผ่านไปครับจากมิสลิดเป็นน้องเอเธอร์นะครับผม
強くなりたい？だったらこの注射打ってみない？
โอเค นะครับ ตอนนี้ผ่านไป นะครับ6ตัวครับผมอีก4ตัวครับผมตัวที่7ใช่ไหมโอเค นะครับนะจะออกไหมผมชอบสุ่มตัวเดียวเพราะว่ามันลุ้นมากกว่าไง และเพชรก็ไม่มีด้วยจะสุ่มหลายจะสุ่ม10ใบสุ่มใบเดียวมันก็เหมือนกันนะผู้ชม นะ ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ มาเป็นจากวิทยาผมนะครับเป็นน้องมิฮาร่าครับผม
苦痛と快楽は紙一重なのよ。
นะครับ นะเจ๊สายเอ็มนะฮะ โอเคครับผมต่อมานะฮะก็เป็นตัวที่8ครับผมมาแล้วเฮ้ยต้องมาป่ะ เหมือนมานะเหมือนมาเปล่าหรือคิดไปเองอะโอเคประดึบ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 อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมันต้องมาจากไหน จากไหน จากพิจิตรน้องแจ็ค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 สเปโร
誰を犬みたいに噛みちぎればいい？
่ แม่ดวงดีขนาดไหน บอกมาดิดวงดีขนาดไหนตัวเดียว ไม่ต้องสุ่ม10ตัวสุ่มทีละตัวเป็นไงเป็นไง เป็นไงครับผู้ชมครับเป็นไง ไม่ต้องสุ่ม10ตัว สุ่มตัวเดียวก็ยังได้คิดดู และตัวสุดท้ายครับผม สบายแล้ว สบายแล้วครับ สบายครับผม มา แล้วมงมา สีฟ้าโอเค ได้เป็นของเทท่ากับน้องซันนะครับโอเค
よろしく頼む。
ได้เหรออ่ะก็ได้สุ่มไปหมดนะผม นับเป็นตัวท้ายละ นะครับ อ่ะมาขอสักตัวก็ดีนะไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อนนะ ก็ไม่ได้จริงๆนะครับ โอเค นะครับ
命令してください。
นะน้องทเวลนะฮะ โอเค นะก็ถือว่า โอเค นะโอเค นะครับน้องแจ็คเกิลอยู่ไหน เอาอยู่นี่ครับผม นะครับผม นะมาดูน้องกันครับผม
ご飯もたくさん食べて、銃もたくさん撃ったよ。今日はすっごく幸せ。
นะฮะ น่ารักอะเสียงก็น่ารักเลยผมเป็น นะครับผมDMTR ผม นะครับก็คือจะเป็นธาตุไฟฟ้าผมนะก็คือสร้างให้ศัตรูธาตุไฟฟ้าหมดเนี่ยธาตุเพิ่มขึ้นอีก 10% นะผมแล้วก็เป็น RPG ครับผม RL ก็คือยิงจรวดเองครับผม Rocket Launcher ครับผม นะครับ ก็เป็นของ เน้นDefender ครับผมเป็นสาย Defender ครับสายป้องกันนะผมแล้วก็มาจาก Missile นั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะผมว่า skill น้องมีอะไรบ้างฮะ เอาผม skill แรกผม นะครับเป็น skill ดูกันก่อนนะเป็นเครื่องยิงจรวดนะผมนะครับก็คือ6นัดนะครับผม reload 2.3 วินะครับแล้วก็ ควบคุมก็คือการชาร์จ นะผมก็คือส่งผลต่อเป้าหมายคือสร้าง damage 65.02% ของ Attack นั่นเองนะครับผมจะชาร์จ1วิแล้วก็ชาร์จเต็มก็คือ210ของ damage นั่นเองนะครับ นะครับต่อมาผมแจ็คคันล่าเริงดังสูบกัญชานะครับผมนะก็คือเปิดใช้งานเมื่อถูกโจมตี10 ครั้งนะครับก็ว่าน้องเล่นสาย Defender ครับผมก็คือสายป้องกันนั่นเองนะครับนะส่งผลกับ unit ชาร์จศัตรูที่มี HP สูงสุดนะครับ1 unit นะครับผม นะครับก็คือ damage ที่รับเนี่ยก็คือ 5% เป็นเวลา10 วินาทีนะครับ ก็คือ Attack เนี่ยอีกฝ่ายเนี่ยจะลดลง 5% เป็นเวลา10 วินาทีนะครับผมประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมาก นะครับก็คือ เมื่อถูกยิงกัน10 ครั้งนะครับผมก็คือส่งผลกับ unit ที่ตอนนั้นเนี่ยมีพลังชีวิตอย่างมากสุด1ตัวนะครับก็คือ damage ที่ได้รับเนี่ยก็คือ 5% นะครับแล้วก็ Attack ลดลงเนี่ย 5% นั่นเอง นะครับก็คือง่ายๆคือ อีกฝ่ายยิงเราเบา และเราอ่ะยิงเขาเบาด้วย <laughs> นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า defense ด่าเพิ่มขึ้นอ่ะแต่ว่าเราก็ต้องโจมตีเบาขึ้นนะครับเหมือนกับเป็น เรียกว่าแบบต้องมีข้อดีข้อเสียใช่ไหมนะครับประมาณนี้ผมนะ skill ที่1ครับผมส่วน skill ที่2ผมแจ็คขั้นกระโดดนะครับผม มีแจ็คเกิลนะครับผมนะเปิดใช้งานเนี่ยก็คือเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ครับผมนะส่งผลกับตนเองนะครับนะและ unit พันธมิตรเนี่ยที่มี attack สูงสุด2 unit นั่นเองครับผม นะครับก็คือแบ่งปัน damage เนี่ยที่รับเป็นเวลา 220 วินาทีนะครับ2นาทีนะครับก็คือ defense เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น 4.55% เวลา 220 วินาทีโอ้โหอย่างเยอะเลย ก็คือหมายความว่าเปิดใช้งานเนี่ยก็คือเมื่อกำลังสู้เนี่ยนะครับนะก็คือส่งผลกับ ตัวตนเองตัวแจ็คเกิลเนี่ยกับอีกตัวหนึ่งที่มี attack เนี่ยนะครับสูงสุดเนี่ย2 unit หมายความว่า ผลลัพธ์เนี่ยก็คือได้3 unit นะครับ3ตัวเลยก็คือ น้องแจ็คเกิลนะครับผม1ตัวแล้วก็ตัวที่มี attack เนี่ยสูงสุด2ตัวนะครับในทีมนะครับก็คือ แชร์ damage อะเอาง่ายๆ แชร์ damage นะครับนะก็คือ defense เนี่ยเพิ่มนะครับ4.55% หมายความว่า ถ้า ไอ้2ตัวเนี่ยที่เป็น damage สูงสุดเนี่ยโดน damage เนี่ยนะครับ มันจะไม่โดน damage เต็มที่มันจะแชร์ให้แจ็คเกิลด้วยแล้วจะแชร์ให้ทั้ง3ตัวเลย ก็คือหมายความว่าถ้า แจ็คเกิลเนี่ยโดนไป500ใช่ไหมนะครับก็แชร์ damage กัน นะแต่ที่แจ็คเกิลเนี่ยจะโดน500ใช่ไหมอาจจะโดนสัก425มาเนี่ย ไอ้3ตัวก็โดน425ด้วย นะถึงแม้ว่าแบบจะ เขาเรียกว่าไงจะโดนน้อยลงแต่ว่าคือ มันแชร์ damage ด้วยกันอะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นข้อดีข้อเสียหรือเปล่านะเพราะว่า ถ้าสำหรับทุกตัว attack ที่มันแบบ มันไม่ต้องใช้ defense น่ะมันก็ ยังไงอ่ะมันก็มีข้อเสียเยอะนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าคือถ้า damage เนี่ยคือสำหรับตัวที่ attack ที่มันเยอะเนี่ย ยิ่งถ้าแบบ attack เยอะแต่เลือดน้อยเนี่ย แล้วใช้ damage ไปเนี่ย คือมันก็ยิ่งมีข้อเสียใช่ไหมอย่างนี้มันน่าคิดนะ ว่ามีข้อเสียหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะ ไหนแจ็คเกิลกระโดดครับผมก็คือ เอาง่ายเลยคือแจ็คเกิลเนี่ยจะเป็นตัวใช้ damage แล้วก็ป้องกันให้นะครับประมาณนี้นะแต่ไอ้ทีมเราก็โดน damage ด้วยเหมือนกันนะ ต่อมาผมแจ็คเกิลข้างครับผมนะเป็น burst skill ครับผม นะครับก็คือ burst skill สร้าง damage นะครับศัตรู1รายครับผมนะ 41.4% เวลา55นาทีนะครับผมเดี๋ยวก็ defense เนี่ยบวกอีก80.8 เวลา10นาที นะครับส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมดด้วยโอ้โห นะครับก็คือ burst skill เนี่ยสร้าง damage ให้ศัตรู1รายนะครับว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยศัตรูหรือแค่บอส โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยอะ ไม่อยากจะคิดอะแบบโอ้โห damage มันจะขนาดไหนวะ นะครับแล้วก็แบบ20 กว่าเปอร์เซ็นต์อะ คือ1/5ของแรงโจมตีนะคือแบบ ยิ่งแบบถ้าคู่กับโมเดเนียคือโอ้โห damage มันจะขนาดไหนวะ นะคืออย่างเยอะ นะครับ นะตามนั้นนะ โอเค แล้วก็เป็นของเลเวล1ด้วยนะครับผม <laughs> โอ้ยเจ็บคอ นะครับ ก็ดีอ่ะจริงๆก็น้องแบบ คือแบบน้องคือบอกตรงๆคือแบบสรุปเลยคือเน้นโจมตีกับป้องกันอะเอาง่ายๆเลย นะครับไม่ชอบมองแบบชอบประโยคมองเกมแบบหัวเราะเสร็จแล้วก็ไอด้วย <laughs> นะครับ โอเคดูวิวฮะ โอเคมีแค่ตัวเดียวครับผมนะ
ご飯もたくさん食べて、銃もたくさん撃ったよ。
โอเค
今日はすっごく幸せ。
น่ารัก อย่างชอบเลย <laughs> โอ้โหอย่างชอบเลย นะครับโอเคผมนี่คือเป็นตัวละครนะผมนะเริ่มต้นนะครับผมเป็นตัวเป็นอาร์ตนะครับ ก็เป็นนะ ลิ้นน้องยาวมาก โอ้โห คือเวลาน้องจะยิงอะน้องต้องแลบลิ้นตลอดเลยใช่ไหม <laughs> แล้วน้องลิ้นยาวด้วยอะ แบบน้องแบบยังไงอะ <laughs> นะ แล้วก็ บอกเลยว่างุยมากอะงุยมากอะเอ็ดดี้โคตรงุยอะ
ここで銃を撃って遊んだらすっごく楽しそう。
โคตรงุยอะ
ドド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 。
<laughs> อะไรวะ โอเคโคตรน่ารักอะจริงๆแบบดูเงี้ยวน่ารักอะนะครับโอเคนะครับเรามากับถ่ายกันดีกว่านะ มาดูกันว่าน้องมาไหม นะครับ Nikke นะครับ <laughs> วิชาการ11ฮะ เห็นว่าเราจะได้ไปทำภารกิจด้วยกันเป้าหมายภารกิจคืออะไรเหรอ ว่าจะได้อะไรสุดๆนะ แล้วเธออยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมล่ะ ฉัน จะทำเรื่องที่ตัวเองเก่ง ไม่ชอบทำเรื่องที่ตัวเองไม่เก่ง มันน่าเบื่อ ไม่ค่อยมีใครชอบทำเรื่องที่ตัวเองไม่เก่งหรอกนะ ไม่ใช่ฉันคนหนึ่งละ ทำเรื่องที่ทำได้เก่งเนี่ยสนุกกว่ากันตั้งเยอะเลย แล้วเธอทำอะไรเก่งล่ะ ว่าไง วิ่ง วิ่ง วิ่งงั้นเหรอ แล้วก็กัดโอ้โหชอบเลยแหมปากดีชอบมาก ฟันฉันคมมากเลยนะ ก็อยากลองบ้างสิก็อยากลองตั้งนานแล้ว <laughs> แล้วก็ ฟังหัวหน้าแล้วก็ ใช่ ยิงปืน <laughs> ใช่เลยนั่นก็ด้วย ฉันยิงมันสุดๆเลยแหละ ชอบเวลายิงใส่อะไรแล้วมันระเบิดตุ้ม เราจะไปทำงั้นกันใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ งั้นไปกันเถอะ โอ้โหโคตร advance ที่ผายเลยน้องแจ็คสัน ตอนนี้ก็เหรอ ใช่เดี๋ยวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งฉันจะไปก่อนนายตามมานะฮะ เดี๋ยวสิ แจ็คสันไม่ตอบกูเลย <laughs> คือไปแล้วไปรับเลยเหรอ What the นะโอเค เราจะไปคุยกับน้องแบบเป็นการส่วนตัวนะครับ <laughs> นะ ว่าการคุยกับน้องเป็นการส่วนตัว คำถามแรก จะเป็นอะไรนะ มาดูกันสิ มาดูกัน ปอแปะปอแปะปะแลปอ อ่ะรวมผมน้องเชคเคิลนะผมอยู่ไหนเอ่ย ชอบกัดชอบวิ่ง ชอบยิงปืนด้วยเอา <laughs> อยู่ไหนกันเอ่ยโอเคอยู่ล่าสุดเลยครับผม นะครับนะ
隊長が私のことを犬みたいだって。これっていいことだよね。ね。
โอเคมาดูกันนะครับผม มา ผู้บัญชาการปวดฟันนะแล้วทุนดูทำหน้าน้องหน่อยอ่ะโคตรชอบเลยอ่ะ ไม่เคยเป็นงี้เลยนะแปลกแฮะ ไปโรงพยาบาลนี้เลยแต่คงได้ไปกัดหินมาใช่ไหม เอาแอบกวนๆนะ ทำหินใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงดิ รู้ได้ไงอ่ะว่าฉันไปเคี้ยวหินมาแล้วจะฟัง ต้องเป็นเพราะผมเป็นผู้ชาการนะ ถามจริง ในวิญญาณทิพย์แน่เลย ใช่โอ้ ฉันสอนเจคเคิลเรื่องความสำคัญของการรักษาความสะอาดช่องปากอย่างเหมาะสม จะใช้ปากทำอย่างอื่นไหมล่ะ <laughs> ยังชอบเลยโอกัดหินด้วย What the fuck ไอที่สะอึกดิบกินหินมาใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โหน้อง เด่นเรื่องการใช้ปากมากเลยน้องอะนะ โอเคครับผมก็มีไหม ไม่น่าจะมีนะครับผม แต่เขาชอบน้องมากอะโอ้โหแบบ น่าจะเป็นตัวโจ๊กอีกตัวหนึ่งเลยนะ ดูตอนแรกนึกว่าแบบเป็นแบบป่วนๆแสบๆป่ะไม่ ตัวโจ๊กเหรอวะ น้องตัวโจ๊กเปล่า นะผม โอเค
ここいいね。
นะครับ
食べ物も遊ぶ場所もいっぱい。ずっとここにいてもいい？
นะครับโคตรน่ารักอ่ะนะครับผมเดี๋ยวโอเคครับผมก็สำหรับนี้นะครับก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ น่ารัก